라라라라라라 라라라라라라라 When I wake up morning every day 넌 내 스타일 네가 천국이야.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมด Cinnamongal นะคะ ในลุคที่เพิ่งตื่นนอนมาเลย อ่า หน้าโล้นๆเลยนะคะ หัวยังยุ่งๆอยู่เลย ก็จะพูดถึงการเตรียมผิวก่อนที่สาวๆทุกคนจะไปทำงานหรือว่าไปทำธุระอะไรประจำวันนะคะ เอ่อ ปกติเพื่อนๆได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่า ส่วนมดเนี่ย ปกติก็คือตื่นมาปุ๊บก็ล้างหน้าแล้วก็ทาครีมบำรุงแล้วก็แต่งหน้าตามปกตินะคะ แต่ว่าทุกๆสัปดาห์เนี่ยมดจะมีการบำรุงพิเศษ ซึ่งทำทั้งก่อนนอนอ่ะสมมติเจ็ดวันเนี่ยมีวันนึงอาจจะทำก่อนนอน อีกวันนึงอาจจะทำแบบเว้นไปสักสองวันก็อาจจะทำช่วงเช้า ก็คือการ Mask หน้านั่นเอง วันนี้จะพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ทางแบรนด์ส่งมาให้นะคะ แต่ว่าตัวมดเนี่ยใช้มานานมากแล้ว ทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วเขียนเขียนถึงหลายครั้งมากแล้ว แต่ว่าอันนี้ส่งมาให้เห็นว่าเป็นตัวตัวใหม่ แล้วก็อ่ะให้ดูก่อนเลยละกัน คือ HadaLabo นะคะ เป็นน้ำตบหน้าที่ทุกคนก็เคยได้ยินนะ เขาชื่ออ่ะพูดอีกทีว่าคือชื่อเป็นอ่า Moisturizing Lotion นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเขียนว่าเป็น Super Hyaluronic Acid เอ่อ สาม with three types of Hyaluronic Acid เลยก็คือเหมือนเพิ่มพลังแบบสามเท่าด้วยกันนะคะ ก็คือสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ เดี๋ยววันนี้มันจะใช้ HadaLabo ตัวนี้นะคะ ทำการ Mask หน้าให้ดูปกติเนี่ยมันก็จะมีแบบซองหรือใดๆก็คือแล้วแต่เลือกเลยค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าใครแบบ เอ้ย ซองสมมุติซองหมด แล้วต้องการ Mask หน้าด่วนเนี่ย เราสามารถใช้พวกโลชั่นแบบเนี้ยทำได้ เดี๋ยวมาดูวิธีการกัน ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็คือควรจะเก็บผมอะไรใดๆให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะใช้ทำวิธีเบสิกให้ดูก่อน ปกติเนี่ย เนี่ยค่ะ ก็คือเขาจะเป็นน้ำใสๆแบบนี้เลยเราเอามาตบหน้าอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือหลังล้างหน้าที่สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นสเต็ปของพวกทรีทเมนต์โลชั่นเลย เราก็ตบแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าสมมติวันนี้ตื่นเช้ามาก มีเวลามากหน่อยเนี่ย ให้หาเม็ด Mask ค่ะ จะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะที่ที่เขาขายอยู่นะคะ ที่มันจะเป็นเม็ด Mask ที่เขาอัดไปเป็นกลมๆไว้ ก็ นะคะ หนึ่งเม็ด หาแก้วหรือโหลหรืออะไรก็ได้เล็กๆหรือใหญ่ก็ได้นะคะ ใส่เม็ด Mask ลงไป นี่แบบนี้ แล้วก็ทาเท <laughs> ไม่ใช่ทา เท HadaLabo เนี่ยนะคะ Moisture Moisture Lotion เนี่ยค่ะ ลงไป สังเกตที่เม็ด Mask นะคะ มันจะฟูขึ้น เห็นไหม แล้วก็เทลงไปอีก เขาจะดูดของเหลวเข้าไปนะคะ แล้วก็ฟูใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อ่า รอแป๊บหนึ่งให้เขาดูดให้เต็มที่นะคะ วิธีสังเกตก็คือ เมื่อเขาดูดเหลือเต็มที่แล้วเนี่ย เม็ด Mask เนี่ย เห็นไหมมันจะใหญ่สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พองตัวเต็มที่ ความเต็มที่ของเขาก็คือว่าน้ำที่เทลงไปเนี่ย มันจะไม่ดูดเข้าไปอีกแล้ว คือมันนิ่งแล้วอะค่ะ นั่นก็คือแสดงว่าสามารถเก็บกักความชุ่มชื้นได้แค่นี้ เราก็กิ้งกิ้งเขาหน่อย แล้วก็หยิบออกมา เนี่ยค่ะ เป็นตัว เมื่อกี้ตัวเล็กนิดเดียว อันนี้ตัวขนาดนี้ คราวนี้ก็กางเลยค่ะมันเหมือนเป็นการทำทิชชู่ Mask นะ อ่า ก็กางแบบนี้ แล้วก็จัดการมาเข้าไปที่หน้าเลย
Every night I wanna hold you in my heart. 내게 다가와 줄래? 한 발짝 다가와 줄래? Oh, 네가 함께 한다면 그래준다면 세상 모든 걸 다 준대도 난 행복할 거야.
ถ้าเกิดว่าในแก้วที่เราใส่ไปอะค่ะ มีน้ำเหลือเราเทลงไปได้นะ ค่อยๆเทจากด้านบน แล้วก็ใช้มือนวดค่ะ คือเอาตามสะดวกเลย <coughs> ส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าใครเม็ด เม็ด Mask ของใครมีแผ่นปิดตาเนี่ย ก็ปิดไปได้เลยแล้วก็ รอทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ หรือจนมีความรู้สึกว่าความชุ่มชื้นนี้เข้าผิวไปแล้ว แล้วก็แผ่น Mask เนี่ยเริ่มจะแห้งเนี่ยก็ลอกออกค่ะ ก็มดทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คือรู้สึกแล้วว่า ผิวเนี่ยฉ่ำแล้ว เราไม่ควรที่จะ Mask หน้าเกิน ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือเกินความรู้สึกที่ว่าความชุ่มชื้นเข้าผิวไปแล้ว เพราะว่าอย่าลืมว่าความชุ่มชื้นเนี่ยมันจะเดินทางเข้าไปในที่ที่แห้งกว่า ฉะนั้นถ้าเกิดว่าปล่อยให้ Mask เนี่ยแห้งมากเกินไปเนี่ย ปรากฏว่าคราวนี้เขาก็จะดูดกลับขึ้นมานะคะ มันก็จะไม่ดี โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะ ใช้มือเราเนี่ยค่ะ กดกดกดซับลงไปให้ทั่วอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นวิธีของมดอะนะคะ แต่ใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะ ไม่ห้ามกัน แล้วก็ มดจะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆดึง ดึงแผ่น Mask ออกด้านข้างอย่างนี้ คือดึง คือดึงเหมือนให้ความรู้สึกว่าตึงที่ผิวมากที่สุด แล้วคราวนี้ก็ลอกออกจากด้านล่างขึ้นไป ตึง ความรู้สึกชุ่มชื้นเนี่ยจะอยู่ที่ผิว เราก็นวดนะคะ ใช้มือเราเนี่ยแหละ วอร์มนิดนึงให้ ให้มือรู้สึกแบบอุ่นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็กดไปที่หน้าแบบนี้ คราวนี้นวดผิวขึ้น ด้านบน ให้ Moisture Lotion เนี่ย ค่อยๆซึมเข้าไปในผิวให้มากที่สุดเลยนะคะ ช่วงใต้ตาเนี่ยใช้วิธี กดเบาๆ แล้วก็ลากขึ้นไปด้านหางตาแบบนี้ ส่วนด้านข้างนะคะ ใช้นิ้วลูบขึ้นแบบนี้ ไม่ต้องตกใจพวกบริเวณสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะอาจจะแดงขึ้นมานิดนึง แต่จริงๆมันไม่ได้เป็นอาการแพ้หรือใดๆค่ะ มันก็ เป็นปกติ อันนี้เป็นปกติของผิวมดนะ ค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณ HadaLabo มากๆเลยที่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้มดลองใช้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะเสริมสวยให้สาวๆได้ดูสดใสในช่วงเช้า ให้ผิวรู้สึกชุ่มชื่น การแต่งหน้าก็จะง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่อยากจะใช้วิธีนี้ เพราะว่ามันจะต้อง ดี ไอ วาย ทำเองนะคะ ทาง HadaLabo เนี่ยเขาก็มี ตัว Mask ที่ออกมาแล้วนะ ชื่อว่า HadaLabo Super Hyaluronic Acid Moisturizing Face Mask นะคะ เป็นแผ่นบำรุงผิวมาเป็นแผ่น Mask สำเร็จรูปเลยก็คือฉีกแล้วก็ใช้ได้เลยนะ แต่ว่า บางที ถ้าใครรู้สึกว่า เอ้ย ไม่เอาเราทำเอง อยากสวยด้วยตัวเอง วิธีของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองทำตามวิธีมดดูนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามชมจนจบนะคะ ยังไงพบกันใหม่คราวหน้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ
행복하게 해줄게, 웃게 해줄게. 내가 네 편이.